กับงานวันต่อต้านยาเสพติดโลกที่จังหวัดเชียงใหม่ได้มีการจัดงานนะครับในสโลแกน Stop Drugs Start Power สร้างพลังไทยหยุดยั้งยาเสพติดนะครับพร้อมเน้นย้ำแก้ปัญหากัญชาบุหรี่ไฟฟ้าที่ผิดกฎหมายครับ ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีโปลิเทคนิคลานาจังหวัดเชียงใหม่นายนิรัตน์พงศ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เปิดงานวันต่อต้านยาเสพติดโลกจังหวัดเชียงใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้แนวคิด Stop Drugs Start Power สร้างพลังไทยหยุดภัยยาเสพติดมีหัวหน้าส่วนราชการนักเรียนและเยาวชนจากทั่วจังหวัดเชียงใหม่กว่า สองพัน คนเข้าร่วมกิจกรรมครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้อ่านสารวันต่อต้านยาเสพติดโลกและนำผู้ร่วมกิจกรรมกล่าวประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านยาเสพติดและมอบเกียรติบัตรให้แก่หน่วยงานที่มีผลการปฏิบัติงานด้านการปราบปรามยาเสพติดรวมถึงบุคคลที่เป็นตัวอย่างในการต่อต้านยาเสพติดนอกจากนั้นยังแสดงสัญลักษณ์เทเหล้าทำลายบุหรี่และยาเสพติดเพื่อแสดงพลังต่อต้านยาเสพติด
ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ได้บอกว่าจังหวัดเชียงใหม่พื้นที่ห้าอำเภอที่ติดแนวชายแดนก็คือเชียงดาวฝางแม่อายเวียงแหงและชัยปราการซึ่งในช่วงปีที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ต่างระดมกำลังแก้ไขปัญหายาเสพติดมีคดีจับกุมเกี่ยวกับยาเสพติดมากที่สุดในประเทศโดยร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนเข้าไปแก้ไขปัญหายาเสพติดในนามทีมเชียงใหม่ผ่านมาตรการ Seal Stop Safe และขอให้ภาคประชาชนเข้าร่วมการแก้ไขปัญหาด้วยกันส่วนประเด็นกัญชาที่มีการปรับกฎระเบียบและการจำหน่ายรวมไปถึงการแก้ไขปัญหาบุหรี่ไฟฟ้าที่อยู่ภายในสถานศึกษานั้นก็ยืนยันว่าจะดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดนะครับไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันครับ
ที่เราต้องทำให้เข้มแข็งอีกส่วนหนึ่งก็คือ ภาคประชาชนที่จะต้องปฏิเสธเป็นและไม่เล่นยาทุกรูปแบบไม่เล่นไม่ค้าไม่ช่วยขายไม่สนับสนุนไม่เฉย ที่จะต้องปฏิเสธที่มาบอกเจ้าที่รัฐเพื่อที่จะเราจะเข้าไปจัดการซึ่งเราเราทำมาคืบหน้ามาเยอะแล้วแล้วเราก็พร้อมที่จะเป็นจังหวัดที่สีขาวปลอดยาเสพติดครับ
ครับช่วงนี้มันมีกระแสเรื่องกัญชาออกมาด้วย
หน่วยปฏิบัติ ตั้งแต่สาธารณสุขคุณหมอ ตำรวจฝ่ายปกครองก็จะมาดูกฎหมายจริงก็ดูแล้วล่ะแล้วก็ปฏิบัติให้เป็นไปตามนั้นครับ
ครับ ก็ต้องมีการ
ทั้งนี้ค่ะกิจกรรมภายในงานประกอบด้วยการแสดงความสามารถของเยาวชนด้านต่างๆ การจัดบูธนิทรรศการให้ความรู้แก่เยาวชนในด้านยาเสพติด การแข่งขันฟุตบอล เจ็ด คน และการแข่งขันกีฬา อีสปอร์ต เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนมีภูมิคุ้มกันทางสังคม ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด